สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผม มื้อนี้จูจะหาแลน สิพาพี่พาน้องออกทะเล หาปูหาปลามึง สิมานบ่พี่น้อง เคยออกจากเทื่อ เทื่อนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ เรือลำนี้ละพาออกไปผจญภัยสู่ท้องทะเล พิกัดหม้องนี้ก็ก้นอ่าวครับแหลมฉบัง อยู่โดยรวมตอนแลงๆครับใกล้ ประมาณสี่ห้าโมงนี่แหละ วิวบรรยากาศกำลังดีครับน้ำคลื่นทะเลสงบ แต่ว่ากลางคืนจักสิเป็นแนวใด
รอไตครับรอไต รอไต
เก็บของขึ้นเรือครับเตรียมตัวก่อน ทีมงานเรา สี่คนครับ เรือลำหน่อยครับ หนึ่งคืนกับหนึ่งวัน
ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวจะออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะออกแล้ว แล้ว
บรรยากาศตอนเรือออกครับ ใครบ่ทันเคยออก <laughs> เรือก็สิลำใหญ่จักหน่อยเนาะใหญ่แรงว่าซั่นโอ้ยใหญ่คัก <laughs> สี่คนห้าคนครับ เทิงไตพร้อมลูกเรือพร้อมสี่คนห้าคนพอดีครับ ไปชมบรรยากาศรอบๆกันครับ ถึงหมาย ตอนแรกเรา ได้หมึก จับหมึกก่อนครับ ไปครับ ชมกัน เอาครับทุกคน มาฮอดหมายแล้วครับ ตกหมึกกันก่อนครับ นี่ครับวิธีการตกหมึกเขาตกกันอย่างไร รับชมกันเลยครับนี่มือโศกเขาโศก โศกครับโศก นี่ครับโศกไปเรื่อยๆ เปิดไฟรอครับ รอหมึกเข้ามาแล้ว เอาเบ็ดเกี่ยวกับกุ้งปลอมหย่อนลงไป ก็โศกไปเรื่อยๆรอให้ปลาหมึกเข้ามาจับ มันก็สิรู้สึกหนักๆเวลาเราโศก ถ้ามันติดครับมันก็สิรู้สึกหนักๆกว่าปกติ ถ้าหัวมันติดแล้วเราก็ดึงขึ้นมาทันทีเลยครับ นี่ครับจั่งซี้ครับโศกมือก็ได้ครับบ่ต้องใส่คันเบ็ดก็ได้ นี่มืออาชีพครับนี่มืออาชีพ เพิ่นว่า <laughs> แต่เบิ่งครับพี่น้องนั่นเอาแล้วเอาแล้วติดแล้วมั้งติดแล้วบ่น่ะติดบ่ติดบ่ติดบ่ครับได้บ่น่ะเอาโชว์ดูโชว์ดูเอาตัวกันเลย <laughs> นี่ครับอีกมุมหนึ่ง
นู่นคันทำไมมันกองนั่นน่ะคันอะไร
ติดบ่
นี่นี่
โอ้ครับโตกันสิไปเรื่อยๆ
ไปโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยดิ
หมึก
ขึ้นมาโชว์หน่อยเร็ว
กำลังเริ่มเข้ามาครับ
อายเว้ยไม่โดนเลยว่ะ
เอาตาผมสูกบ้างลองมึงพี่น้องเอาผมใส่ขั้นครับหย่อนลงไปหย่อนลงไปนั่นครับมาแล้วนั่นข้างๆได้แล้วตัวหนึ่งเออมันนี่ว่าผมโศกบังครับผมโศกบังอืมอืมโศกไปโศกไปเรื่อยๆพี่น้องเอิ้นบ้านผมเอิ้นว่าโศกนะครับเฮ็ดจั่งซี้ตุกกระตุกจั่งซี้แหละภาษากลางเอิ้นกระตุกกระตุกเนี่ยบ้านผมเอิ้นว่าโศก <laughs> บ่แม่นโศกเศร้าเด้อครับโศกหมึก <laughs> อ้าวได้อีกแล้วโอ้ยแน่นอนเด้อเจ้าเนี่ยเยี่ยมอีหลี <laughs> หาปลาหมึกก่อนครับไปเฮ็ดเหยื่อเอ้าติดแล้วพี่น้องอื้ออุ้ยเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดโอ้โหได้การครับได้การได้ได้การนั่นนี่ได้การเป็นจั่งซี้ตั่วได้มาหาโศกหมึกพี่น้องบ่เคยจักเทื่อเฮ็ดจั่งซี้ตั่ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคืนนี้เราหา หมึกไปตีเหยี่ยวนะครับพี่น้อง บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ มื้อเช้าจะเข้าไม้ตกปลาใหญ่กันครับ รอเบิ่งผลงานหมึกมื้อเช้าเป็นจั่งใดครับ ไปสู้ต่อ
อืมได้มาอีกแล้วหนึ่งตัว มือใครก็ไม่รู้
ตัวเริ่มสวยแล้วเว้ย
มือใครไหมเนี่ย ต่อ
ไอ้เหี้ยตัว
เอาไป เวลากินข้าวแล้วครับผม ข้าวกัน เตรียมจิบเอา เอา
จุ่มเลยจุ่มเลย
หมึกสด
เอาเลย
ทำหมดแล้วน้ำจิ้มเรา เอาลงมาดม
แล้ว จับสาย แม่งเอ้ยหาตัวยันเดี๋ยวว่า
เป็นไงครับเป็นไง
Very good.
<laughs>
น้ำน้ำแล้ว เอา
อืม หมึกสด
ตอนตอน ห่วย
ไปไหนไปไหน มาถ่ายไหม เป็นไงยกนิ้วเลย
โคเลโคเล หวานกลบ
เศร้าแล้วครับผม ทำไมพี่น้อง ทุกคนครับเศร้าแล้ว หลังจากเมื่อคืนเนี่ย บรรยากาศ เรือลำน้อย ที่เห็นอยู่นี่เกาะสีชังนะครับ อยู่หลังเกาะสีชังครับผม
ตกบุกตายเนี่ย ตายบ้านแล้ว หน้าดินเนี่ย
ไปผลงานเมื่อคืนครับไปเมืองผลงานเมื่อคืน ผลงาน ตีมึกเมื่อคืน
ระวังเหยียบตัวเบ็ดนะ
นี่ครับผลงานเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวจะตกประมาณสามสี่โล ฝนบ่ไหลก่อน ฝนบ่ขั้นขั้นฝนบ่ไหลหอยได้หลายกว่านี้
ไม่ คุยเลย
<laughs> ฝนไหลขึ้น บรรยากาศยามมื้อเช้า โอ้โห เบิ่งครับไปบ่ได้บ่เคยออกมา มาครับไปหน่อย คนดาวนะครับเด้อ
เฮ้ยเก็บตัวเบ็ดนะ มัวมัวแต่ดูกล้อง ดูโทรศัพท์นะ
กำลังลงเบ็ดครับ
หน้าดินเลย กายเอามาง่ายดี
กำลังลงเบ็ดกันเดี๋ยว เดี๋ยวคอยเมืองผลงานครับเด้อ มาแล้วครับแต้มสอง แต้มหนึ่งแต้ม สองตอนเราขึ้น บ่บ่ได้ถ่ายครับผม มาลุ้นกันต่อครับ ปลาเกยตัวงามๆครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม มาแล้วแต้มที่สาม
เอาเอาเอาครีมเนี่ยเอา เออ gripper เดี๋ยวเอา gripper จับเห็นป่ะข้างบนแล้ว
อุ้ย
เอาไปแล้ว
แต้มที่สาม
เฮ้ยเฮ้ยเอา เออเอาถ่ายกันถ่ายกันเลยเอา
อืมแต้มที่สามมาแล้วมือใครก็ไม่รู้ <laughs> เกอ
ปลาอะไรครับเนี่ยปลาอะไรครับ ปลายังไง
เก๋าเก๋า เก๋าหางดอก
เก๋าครับ
อ่าฮ่ามาแล้วเริ่มมาแล
ไอ้ดอกไอ้ดอกเขาเรียก้ไอ้ดอก
ว ชื่นใจครับชื่นใจ เอา เก็บเลย
ถ่ายรูปปะเรา โทรศัพท์เองไหมล่ะ
เดี๋ยวลุยต่อครับ
เออภาพนิ่งเลยดิ
เดี๋ยวลุยต่อลุยต่อ
ปลากินไม่รู้เรื่องเลยอะ
กินไม่รู้เรื่องเลย
เอาแล้ววะครับเอาแล้วครับหนุ่มเสื้อแดงไหนดูหน้าเลยดิ
เฮ้ย
อี ดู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 คันไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ
แนวตั้งแนวแนวนอนแนวแนวเอาแนวนอน
เออนี่ไง ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับรอดูโฉมหน้าครับ ดูโฉมหน้าคนเยอะเลยครับ ดู action คัน
อุ้ยขึ้นมาแล้ว
เอาละขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาไงวะเนี่ย
เอาคือถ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 ือ เอา เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยว่าตกน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้เมื่อกี้ลากมาดิ
เฮ้ยขึ้นเลยเหรอ
ยกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลูกกระดาษที่ไหนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
ธรรมดาที่ไหนเรา
ไซส์สามสองโลกว่าแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 ปลดให้เดี๋ยวปลดให้ เอา จับอย่างนี้ ปั๊บนี่อ่า เอ้ย
โอ้โห มึงครับพี่น้องครับโอ้โห
ไอ้ มันตับ
ไปลงบ่อ วันนี้พาชมบรรยากาศ เบอร์ครับเบอร์ครับเบอร์เบอร์ขึ้นครับ เบอร์ครับเบอร์ขึ้นพี่น้อง ครับนอกทำมาตกปลาครับ
กำลังวุ่นวาย กำลังวุ่นวายกำลังมาขอดเอา
เรื่อยๆเรื่อยๆอ่า ไม่ต้องรีบ ต้อง
ต้องตื่นเต้นมันต้องตื่นเต้น เสียงลอกดัง มาแล้วครับมาแล้ว
มามาตะขอมาให้ผมก่อนก็ได้
มา ซอยของงานเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังวุ่นวายกำลังวุ่นวาย
ขยับไปหัวเลยอีเวนไปพุ่นเลย
ถอยหลังไปถอยหลังไปดึงถอยหลังไป
นั่นแหละนั่นแหละโยโย
ไปละ ใจเย็นใจเย็น
เรื่อยเรื่อย ปัญญาต้องไม่เป็นสายนะ
เอาละ ทีมเวิร์กครับทีมเวิร์ก
อ่า
ขึ้นมา
ติดยังนี่เนี่ยติดยังนี่เนี่ย
ยังขึ้นมายังขึ้นมา โอ้ทีมเวิร์กกับทีมเวิร์กพูด ใจเย็นใจเย็น ปรับเบรกหน่อยปรับเบรกหน่อย
โอ้โห เอียงเอียงเอียง นี่เขาเรียนปลาแบบนี้ <laughs> แรกก็เล่นเอาเลยครับ ไปมันถึงกล้า
ได้ครับเป็นยังไง เป็นยังไงครับเป็นยังไง
ทำการดังนี้
ดึงไปดีๆเดี๋ยวจะตกน้ำตกท่า
ยังไม่เห็นตะกั่วเลยบอกยังไม่เห็นตะกั่วเลย
ไม่ยอม
อ่าไม่ถึงตะกั่วเลย
มาเลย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 
อู้ไปยังเนี่ย
มาเลยมาเลยมาเลย
เห็นป่ะพี่น้องโอ้ยยังเนี่ย
ยังไงปลาอีกแล้ว
ไปยังเนี่ย ไปยังเนี่ย อืด โอ้ ยกไป
ปื๊ดกูเมื่อยว่ะ
แขนยังสั่นอยู่เลย
ก็มาโดน
เมื่อย
ไปยัง
ปื๊ด
โอเค
เอาเอาวางวางวางตรงนั้นแหละ
วางเลยวางเลยโอ้ จักโลใส่เนี่ย
ตัวหน่อย
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ตัวน้อยบ่เนี่ย
สามกว่า สี่ได้อยู่มั้ง
อ่าพี่น้อง ก็มาโดน
ได้เอาได้ เล็กกันนะ
ฉากที่ไหนแล้ว
ใช่เล็กใหญ่นับเลย
นี่ก็นับนี่ก็นับหนึ่งคือเก้าหันละ
ปลาอะไร โฉมงาม ลำตูด ไง
อุ้ย เป็นไงครับผมสุดจริงเลย
ตามเนี่ย
ผมสุดจริงเลย
หมดแรง
<laughs>
อย่าปั้มอย่าปั้มก็ เก่ง
ตัวเลขกัน
โอ้ย
เออ
เลือดไหลหน่อยครับ
ไป ไปเดี๋ยวเอาผมมาที่หลัง
ครับบ้านนี้เขาสองเลย อันนี้ก็เขา
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร ขาด โอ้ขาดแล้วดึง มาอีกดึงอย่าให้พลาดอย่าให้พลาด นี่ มารับมารับครับพี่ เอาเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
โอ้ยลอกไหลไหลระวังมือสายพีอี
เอาเจ้าเดิมเจ้าเดิมเขาเจ้าเดิมโอ้
ดึงดึงไม่ออกจากกระบอกเลย
เฮ้ยทำไม กุ้งยังอยู่อ่ะ
ไอ้นี่มันคล้องสายไปเปล่า
เออมันอันเอาโหลดของมาไปยัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปก่อน
มาแล้วครับมาอีกแล้ว โอ้ตกใจหมดเลย มาอีกแล้ว ตื่นเต้นตื่นเต้นรู้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตอนนี้ดึงไม่ออกจากกระบอกเลยอ่ะสองเอา
มันเรื่อยมันเรื่อยครับมันเรื่อย
อันหักเขานะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเบ้ก็ไป
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
เพราะปากเพราะเรือเพราะ
เออ
อาการไปไหนครับอาการไปไหน
ไป ไปมาเบิกกันอัดอัดอยู่คนเดียวอ่ะเออเอา มานี่ก็อัดไปคนเดียวเอาให้ช้ำไปเลยเอา
บอกเมื่อกี้บอกให้ รอรับคันรอรับคันนั่นน่ะ
มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับพูด ขาวมาแล้วพูด โอ้ อืม
ให้โอกาสนั่งก่อนพักนึง
รุ่น
ไม่พี่ไม่เปิดเลย
รุ่นนี้จักโลนี่รุ่นนี้
ตอนนี้สี่ถึงห้าโล
สี่ถึงห้าโลว่าสันว่า
เอาไป หลักฐาน
รุ่นตัวต่อไปครับ
นี่
ยืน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 มาข้างหน้าหน่อย
เออ โอเค หนึ่งสอง เอา โอเคพอ
โอเคงานแล้วมาอีกแล้ว ลบใจอยากแล้วบัดนี้
หวาน
อย่างน้อยหน้าเขา
หวานตามคือตามคือครับ เนี่ยโอ้ยถ่ายวิดีโออยู่จะพึ่งบังบัง เฮ้ยเราถ่ายใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ
มุมเดิมมุมเดิม
เลดี้เลดี้
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
ยังครับยัง ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ ได้ยังมืด ไม่เคยท้อไม่เคยถอยครับ
เรื่องฟ้าตกฟ้านี่เขาก็ให้หวังสู้ตาย
อ้าวปลาไม่กินที่อยู่ได้
ไอ้ทั้งวันทั้ง
มาแล้วตะกัวขึ้นมาแล้ว
ไม่ตาม
เราอยู่ไหน
มาแล้วครับมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย ตัวนี้อะไรวะเนี่ย ตัวนี้อะไรเนี่ย
ร้อนด้วยอ๋อสายคันโน้นมาด้วย
ตัวนี้ปลาอะไรเนี่ย มายัง
เขาเรียกแชกรรมหรือตะคอเหลืองครับ
แกกำรู้สึกคอเหลือง
เออแชกรรมก็ได้ตะ
โอ้ยมัน
โอ้โห
คอเหลืองก็ได้
ว่าแล้ววิ่งจังวะ
มาทีหลังมาทีหลังดังเลยเนี่ย
ได้ได้
โอ้ยนี่ใส่กล้องหน่อยครับ อืม สุดยอด มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
อย่าเพิ่งวางเดี๋ยวผมพาถ่ายรูปเลย
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆได้เอ้ย
เฮ้ยภาพนิ่งด้วยดิ
นิ่งไม่มีแบบ
โอ้โหนิ่งไม่มี ประมาณ เนี่ย สามกว่าสี่
อ่ะ รุ่นต่อไปครับพี่น้องรุ่นต่อไป สงครามยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหาร
อีกลูกครับ โอเค
รู้สึกยังไงครับ
ได้อีกมาอีกได้อีกเยอะ ยังมีอีก
ผมมาเพื่อสิ่งนี้สิ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับเด้อที่เบิ่งคลิปจนจบ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับน้องใหม่ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแน่ พ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้าอยากให้เฮ็ดอิหยังก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เด้อครับเด้อ นี่ครับผลงานของเรา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ